โดกูตั้งโต๊ะคุยฮาแลนด์ รหัสลับบอลไม่พูดแต่ยิงโหด ปรัง เจเรมี่โดกู ปีกความเร็ว ห้าจี ของแมนซิตี้ ช่วงนี้ไม่ได้แค่ซ้อมลากเลื้อยปั่นป่วนกองหลัง แต่ดันมานั่งติวเข้มกับพี่เบิ้มเออร์ลิงฮาแลนด์ศูนย์หน้าหัวทองฟันคมกริบ วางแผนกันเหมือนสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด แผนคือสร้างรหัสลับในการจ่ายบอล ไม่ต้องพูดกันให้เสียเวลา ไม่ต้องตะโกนเรียกชื่อ แค่สบตากันแวบเดียว หรือขยับนิ้วเท้าเบาๆ ฮาแลนด์ก็รู้แล้วว่ามาเถอะเพื่อน ส่งมาเลย เดี๋ยวกดให้ตุง ภาพรวมการซ้อม โดกูเท่ากับจรวดทางเรียบที่พร้อม boost speed ฮาแลนด์เท่ากับเครื่องยิง missile ที่รอรับบอล ทั้งคู่เหมือนกำลังเล่นโหมดออนไลน์ที่กดปุ่มลับสื่อสารกันเอง กองหลังคู่แข่งก็ได้แต่งง เฮ้ย มันตกลงกันยังไงวะ เป้าหมายหลักคือ ลดเวลาคิด เพิ่มเวลาฉลอง บอลมาถึงปุ๊บ ไม่ต้องถาม ส่งปั๊บ ยิงปั้งทำให้คู่แข่งเดาไม่ได้ว่าลูกต่อไปจะมาแบบหักศอก เก้าสิบ องศา หรือกึ่งยิงกึ่งผ่าน พูดง่ายๆ คือ ทั้งคู่กำลังสร้างสูตรโกงในเกมรุกซิตี้ ที่ทำให้ทุกการครอสของโดกูเท่ากับเตรียมใจได้เลย มีชื่อฮาแลนด์ขึ้นบน scoreboard แน่นอน ปลั้ง